What are you waiting for? Love me like you do, love, love, love me like you do, like you do, love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for?
สวัสดีครับพบกับรายการ Dragon the Gamer เช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับรายอยู่กับเกมเครื่องบินความปัญญาอ่อน part สามนะครับ ต่อเลยอ๋อ part ที่แล้วรำคาญคนแรปมากเลยครับ วันนี้เรามาด่าอะไรตังยากจนแล้ว
ยังซื้อไม่ได้ต้องเก็บตังค์เรื่อยๆก่อน
ใช่ โอเค นี้ไปเลย loading มา มาแล้ว มาแล้ว โอ้ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ดาวดาวดาวเย่โอเค นี่มันเล่นหรือมันให้ทดลองเนี่ย ทำไปแล้ว เย่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดาวนี้
เร็วเร็วดิงดิงดิงสามสองหนึ่งรอดหรือไม่ไปจบ โอ้นิดเดียวเองครับโอ้ทำไงได้มันปัญญาอ่อนได้ไหนนี่นี่นี่วางระเบิดพันหนึ่งอะเฮ้ย มีด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย บานบึ้ม โอเค เพิ่มความเร็วหน่อย ไม่ต้องหน่อยแล้ว ไม่ต้องหน่อยแล้ว โอ้ยโอ้ยชิบไก่ไว้บ่
ลองดู
โอ้ย วงเขียว ต้องไป แวง แวง ต้องไปถึง แล้วเราต้องไปชน
ไม่ต้องเปิดอะไรพี่
ช้างน้อยเล่นสีช้างน้อยเล่นสี ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ชิบไก่แล้ว ระเบิดเป็น ระเบิดเผากระท่อม อืม เอ้า <laughs> เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ โอ้อะไรวะ
ลดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอาดิ
สี่สิบเด้อ อืม แป๊บหนึ่งครับ ผมขอพักแป๊บ เหนื่อยครับ มาต่อเลยครับโอ้ย
ยัง ยังไม่ทันบอกเลยพี่
มาเลย ให้เฟิร์มมันไปนี่ก่อนก็ได้ครับ
ยังไม่ทันบอกว่ายังไม่มีอะไร
เจ็ด เครื่องบิน ขโมยอะไรวะ
ได้การ์ดอ่ะ
จะไปรู้บ้างล่ะ ขอไปครับ พี่คุณกระเป๋า ออโอม เฮ้ยนี่มันแข็งแล้ว แข็งแล้ว แข็งแล้ว ตึงตึง โอ้ยขึ้นดีๆ
นี่เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
มันคือ
ก๊าซครับ กูจะแข่งมึง
เฮ้ยเลยไปแล้ว
อะไรแล้วมึงเอาเอากระดาษมาทำไม
เออมันแพ้
เอาเก็บคลิปสิครับเอาไว้ตัดต่อ ทำไงได้ โอเค
จะดี สามที่
มาคราวนี้เล่นด่านด่านนี้เลย
เล่นอ่านไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยแม่จ๋า หนูหิวข้าวมาเป็นปี หิวข้าวมาเป็นปีกูไปช่วยมึงไง อู้หู อ๋อน้อง อะไรอะไร อะไร
เครื่องบินสวยอะ
อ๋อ กูจะชนคนที่อยู่ตรงนั้น ให้ตายไปเลย เอาไปส่งให้ยมบาลกินตับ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 
ชนไง
ใช่ ชนมันเป็นเอ้า อยู่ไหนวะยังไงตัวกระเปียกเอง วู้ฮู้เอ้าชนไม่ทัน
น่ะ
มันมันแค่มาดูแล้วมันมาตบมือ
อืม
เย้คือบินมาแล้วตบมือ
บ๊อบบี้
อืม
เก็บเก็บได้เท่าไหร่ตังค์ค่อยซื้อลองดูดิ
ยิ้มมุดเดินเดี
นี่เอาดิ
ให้ฉันเป็นชู้เธอได้ไหม
เฮ้ยเงียบเงียบ ต้องซื้อว่ะ
แสน
เออกดผิดครับ อืม อืมเล่นบอลไปหาคุณหู
แล้วก็ลงมา
มาเลย เล่นอันนี้จบผม ผมจะ เลิกแล้วผมจะมาถ่ายไม้ค้ำนะครับ เพราะว่าตอนละสิบนาที part แรกตอนละยี่สิบ มันยาวเกินเดี๋ยวคนเขาเขาไอ้นี่มันไม่ถูกใจ มันนาน เป็นอะไรดีวะ
ข้างหลัง
งอ ไปเก็บบอลลูนก่อนได้ตังค์ โอ้ยโคตรโลกเหนือ ลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไปเล่นบอลเถอะเฟิร์ส เบี้ยวแมน โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ชนแม่งไปเลยบอลลูนเนี่ย ว้าว โอ้ยโอ้ย ไม่มีเวลาแล้ว ต้องลงมาแล้ว โอ้ยเอ้ยลืมเบรกลืมเบรก แว่ง หันหลัง โอ้โหเสียงเด็ก จอดแบบดีๆอู้หู โอเคบ้า ไปข้างหน้า ไปสุดขอบฟ้า ร้องเพลงอะไรเนี่ย โอ้พันแปด โอเคโอเคเวลามันยาว เล่นแบบแบบนี้ไปเลยขับเครื่องบินแบบนี้ เดินไปข้างหน้าข้างหน้า โอ้ยข้ามได้ไหม ทำบอลสีเขียวถูกปะวะ แว่ง ไม่ใช่ ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน มาถึงละ โอเค อืมเอ้ยไม่ใช่สีไม่ใช่สีเหลืองครับ ข้างหน้าเราจะถึงแล้ว ตึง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  โอเคโอเคใกล้ถึงแล้ว ลงไปเลย ปั๊บ โอ้โห แปดหมื่น อ่าค่ะ แค่นี้ เลิกขอจบ ด่านนี้ อ้า ดูดีได้เลย ว้าวได้ตัว
ได้เงินขอได้เงิน
โอ้ห้าพัน อ้าว ไม่ใช่ครับ
เหลืออีก ห้าพัน
เอาเล่นอีกเหรอ
เท่าไหร่ เหลือห้าพัน
โอเคเอ้ยห้าพัน แค่นี้ผมขอลาไปก่อนพบกับใน part หน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับของครับ